ก็จะมาอัปเดตนะคะ เรียกว่าฟ่านปิงปิงเนี่ยช่วงนี้นะคะ หลังจากที่เธอเคลียร์ตัวเองจากคดีหลบเลี่ยงภาษีสุดอื้อฉาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ระหว่างที่ยังไม่ได้ทำงานบันเทิงนะคะ นางเอกตัวแม่แดนมังกรอย่างฟ่านปิงปิงเนี่ยก็เลยขอผันตัวเองค่ะ ไปหาธุรกิจเสริมทำไปพลางๆก่อนนะคะ ซึ่งธุรกิจที่ว่าก็คือร้านเสริมความงามระดับไฮเอนด์ค่ะ ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนก็มีคู่มั่นหนุ่มหลี่เฉินนะคะ แล้วก็น้องชายสุดหล่อของฟ่านปิงปิงนะคะ ก็คือฟ่านเฉิงเฉิงค่ะ รวมทั้งเพื่อนดาราเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีกันอีกหลายคนทีเดียวค่ะ ว่ากันว่านะคะ ร้านนี้ของฟ่านปิงปิงเนี่ยจับกลุ่มลูกค้าระดับชนชั้นสูงในจีนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสนนราคาค่าสมาชิกเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆค่ะ ไม่ถูกเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าขั้นต่ำนะ ก็มี 50,000 หยวนขึ้นค่ะ ก็เป็นการมาอัปเดตข่าวคราวของเธอนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลจากที่นี่ .com นะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า